อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์จะพามาดูดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่สวนของพ่อพงษ์ปีนี้ก็ปลูกเป็นปีที่สี่แล้วครับ จะเข้าปีที่สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ นี่ครับคือแปลงดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่อ่าสวนของพ่อพงษ์นะครับ ปีนี้เป็นปีที่สี่นะครับเนี่ยท่านผู้ชมนะครับ ปลูกมาสามปีแล้วนะครับ ก็ปลูกปล่อยไว้แบบนี้แหละนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับพ่อพงษ์ก็จะขุดเป็นหัวพันธุ์ขายนะครับ ในช่วง เดือน กุมภามีนาเมษานะครับ ซึ่งก่อนที่ฝนมาเนี่ยเราจะต้องปลูกนะครับ ปีนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วทั้งเดือนเนี่ยนะครับ เป็นดอกดินนะครับ ดอกดินที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็คือจะไม่มีต้นแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับ ท่านผู้ชม แปลงนี้ก็จะเป็น แต่ดอกกระเจียวที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าดอกดินนะครับ คราวนี้พอดอกมันขึ้นมาจากดินแล้วเรามองไปเห็นแต่ดอกกระเจียวเต็มบริเวณนี้นะครับ เราก็จะมานะครับ ดอกที่แก่เนี่ยนะครับ เรามาถอนนะครับ ถอนดอกที่แก่เนี่ยออก หน่อก็จะเกิดขึ้นมาแบบนี้แหละนะครับ ท่านผู้ชมนี่ หน่อดอกกระเจียวก็เกิดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยครับ เห็นไหมครับพอหน่อเกิดขึ้นมาแล้วต่อไปนะครับอ่า สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละครับหน่อที่เกิดขึ้นมาใหม่มันก็จะเป็นดอกนะครับ นี่แบบนี้เนี่ยครับ มันก็จะเป็นดอกออกมาแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ครับ ดอกขนาดนี้กำลังกินเลยนะครับ เราก็จะเก็บ นะครับ เก็บดอกกระเจียวไปกินนะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ พันธุ์นี้เป็นดอกกระเจียวพันธุ์เกษตรนะครับ ไม่ใช่ดอกกระเจียวป่านะครับ ท่านผู้ชมนะครับ รสชาติก็จะกรอบ หวานอร่อยนะครับ ทำกินได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกินสดๆนะครับ กับน้ำพริกนะครับ นี่เวลา ดึงเราก็จะถอนโยกๆเนี่ย นี่ครับ นี่ได้ก้าน อย่างเงี้ยครับ นี่ อร่อยนะครับ เวลากินเราก็กินได้ทั้งสดๆแบบนี้นะครับ กับน้ำพริกกับแจ่วบองนะครับ กับส้มตำกับลาบกับก้อยได้หมดเลยนะครับ หรือว่าเราจะเอาไปแกงเอาไปนึ่งเอาไป ลวกเอาไป ผัดน้ำมันหอยได้หมดเลยนะครับ ไม่เผ็ดไม่เฟื่อน นะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ นี่ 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 นี่เห็นไหมครับนี่ เราก็จะเก็บ พอมันแตกหน่อออกมาเราเก็บอย่างเงี้ยมันก็จะแตกหน่อใหม่ออกมาตามด้านข้างอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ยเราก็จะได้กินไปเรื่อยๆนะครับตลอดฤดูฝนนี้เลย นะครับนี่ครับ เราก็จะได้กินไปเรื่อยๆตลอดฤดูฝนนะครับ หน่อใหม่ที่เกิดมานะครับมันก็จะเป็นดอกไปจนฝนหมดนะครับฝนหมดเดือนประมาณเดือน ปลายปลายตุลานะครับ ปลายปลายตุลามันก็จะเริ่มลงหัว นะครับท่านผู้ชมนะครับมันก็จะเริ่มลงหัว นะครับ แล้วก็ต้นมันก็จะตายในช่วงฤดูหนาวนะครับฤดูแล้งนะครับพอฝนมาอีกรอบปีต่อไปมันก็จะเกิดมาใหม่แบบนี้แหละนะครับปลูกครั้งเดียว นี่ครับดอกประมาณนี้คือดอกที่แก่ นะครับแก่แล้วนะครับ คนจะไม่นิยมกินนะครับ เพราะไม่ค่อยอร่อยแต่ว่าถ้ากินได้ก็คือนำไปชุบแป้งทอดนะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะครับเอาดอกเนี่ยนะครับไปชุบแป้งทอด อร่อยมากครับท่านผู้ชมกินเป็นของว่างได้เลย นะครับนี่ถ้าดอกประมาณนี้นะครับเราก็เด็ดเอาแต่ดอกเนี่ยครับคือเราดึงขึ้นเราก็เอาเด็ดเอาแต่ดอกเพราะก้านมันแก่แล้ว มันจะกินไม่ได้ไม่เหมือนแบบนี้ นะครับแบบนี้กินได้ทั้งดอกทั้งก้านเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับถ้าเป็นแบบนี้เราเอาไปชุบแป้งทอดนะครับ เห็นไหมครับนี่ สวยงามนะครับเอาไปประดับแจกันก็ได้นะครับประดับโต๊ะอาหารนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ แปลงดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ที่สวนของพ่อพงษ์นะครับมีอยู่หลายแปลงนะครับมีอยู่หลายแปลง นะครับ ก็พ่อพงษ์เริ่มปลูกมาก็ได้สามปีปีนี้ก็เป็นปีที่สี่ นะครับเราก็จะดูแลแบบนี้แหละนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมปลูกแบบธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับรับรองปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ พ่อพงษ์จะเน้นปลูกกินในครัวเรือนนะครับ อ่าไม่ได้ เน้นเรื่องการขายแต่ว่าถ้าเกิดอ่าชาวบ้านเขาอยากกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ อ่า บอกให้เก็บให้หน่อย ครับมีเวลาพ่อพงษ์ก็เก็บให้ถ้าไม่มีเวลาก็ อ่าให้มาเก็บเองอย่างเงี้ยครับ นี่ ส่วนใหญ่แล้วพ่อพงษ์ก็จะขายหัวพันธุ์นะครับในช่วงฤดูแล้ง นะครับช่วงเดือน กุมภามีนาเมษานะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นก็มีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู นะ สวนก็จะรกๆหน่อยนี่ เต็มหมดเลยนะตามนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นป่ารกๆพ่อพงก็ปลูกทิ้งไว้ นะครับนี่ นี่อีกหนึ่งแปลง นี่ นี่หนึ่งแปลง นี่ครับ นี่ครับ นี่ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่เห็นไหม ได้ก้านยาวเงี้ยครับเนี่ยได้กินได้ทั้งก้านเลยดอกประมาณนี้แหละนะครับกำลัง น่าทานเลยนะครับเนี่ยเอาไปนึ่งสุกแล้วนี่ กินนี่ กับน้ำพริกนะครับอร่อยมาก นี่ครับ กำลังแตกหน่อนะครับอันนี้เพิ่งมาถอนดอกที่เป็นดอกดินออกเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว ครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแตกหน่อออกมา ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พาชมดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง นะครับกับสวนรกๆนี่ นี่เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับนี่ นี่ครับ ด้านหน้าโน่นก็แปลงใหญ่อยู่โน่นครับ อันนี้เห็นไหมครับปลูกมุดไว้ แบบว่า ทั่วสวนเลยครับ โอ้ ท่านผู้ชม ดูนี่ มีมีฮกหลง มันหลงมา <laughs> นี่ครับฮกหลง หลงอยู่ตรงนี้ ครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม บอนสีฮกหลงนะครับ นี่ มันหลงมาอยู่ในป่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวพ่อผมก็จะขุดไปไว้บ้าน เพราะว่าถ้ามีคนเห็นแล้วเขาคงต้อง ขุดไปแน่ๆครับ เพราะบอนสีเนี่ยก็ ถึงแม้ว่าราคาตอนนี้ตกแต่ว่าคนที่เขาไม่มีเขาก็ยังอยากได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บไปไว้บ้านก่อนนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยพ่อพงมีเยอะมากนะครับฮกหลงเนี่ยก็เลย คิดว่า ไม่มีใครสนใจหรอกก็เลยเอามาปลูกไว้ที่สวนนะครับมาปลูกว่ากะว่าจะปลูกให้เต็ม พื้นที่สวนข้างทางไปเลย นะครับพอดีว่าปีที่แล้วมันมีราคาก็เลยต้องขุดคืนกลับไปไว้ที่บ้านครับ แล้วอันนี้ก็คงเป็นเศษนะครับที่เหลือนะครับคงเป็นหัวที่เป็นแง่งอะไรที่มันเหลืออยู่ครับ นี่ ครับ ดอกกระเจียว นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ